อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับเรามาสรุป ผลฟุตบอลนะครับช่วงนี้ก็เป็น คัดเลือกบอลโลกนะครับแล้วก็อุ่นเครื่องช่วง FIFA Day เนาะอ่า FIFA Day มาดูผลนิดนึงครับ หลายๆทีมก็ ตกรอบนะครับ หมายถึงว่าบอลทีมดังๆนะครับ เรามาที่ เอาโซนไหนก่อนนะ เอาโซน บอลโลก มาที่เอเชียก่อนเนาะ มาที่ โซนเอเชียอ่าสวัสดีครับเช้าเช้าวันหยุดนะครับนี่มาสรุป ในส่วนของ เอเชียนะครับทวีปเอเชียอันนี้เป็นคู่ เพย์ออฟนะครับซึ่งจะเอาทีมที่ ชนะไปเพย์ออฟอีกกับทวีปหนึ่งเนาะเอา คู่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือว่า ยู เอ อี นะครับเปิดบ้านเสมอกับอิรัก หนึ่งหนึ่ง อ่าแล้วก็ซาอุดิอาระเบีย อ่า อันนี้มันเป็นอันเก่าเดี๋ยวการแข่งขัน เตะอีกทีก็คือสิบแปดนะครับสิบแปด นัดที่สองเนาะ สิบแปดพฤศจิกาอ่าพร้อมกับทีมชาติไทยที่เตะกับศรีลังกานะครับห้าทุ่ม อ่ามาดูกันว่า ใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวมาดูสรุป สรุปทีม ทีม ทวีปเอเชียที่ได้ไปแล้วเนาะอ่ามาว่ามี ทีมไหนบ้างนะครับ ชาติที่ได้ไปแล้วนะครับตอนนี้ ของทวีปเอเชียนะครับอิหร่านนะครับกลุ่ม A มีอิหร่านมีอุซเบกิสถานนะครับ ส่วนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็ ไปเพย์ออฟกับอิรักเนาะ กลุ่ม B ก็จะเป็นเกาหลีใต้กับจอร์แดนนะครับเอาที่หนึ่งที่สอง กลุ่ม C เป็นญี่ปุ่นกับออสเตรเลียนะครับ ก็เป็น หกทีม หกทีมที่ได้ไปแล้วเนาะ แล้วก็ไปเพย์ออฟ ส่วน ที่ ในโซนยุโรปนะมาดูโซนยุโรป โซนยุโรป มันไม่ขึ้นหมดเนาะ
เอากาแฟให้เปล่ากินหมดยัง
ยังไม่ชงอ่ะ อย่างนี้หมดเลยกินอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวกินกัน อืม เดี๋ยวสรุป บอลแป๊บหนึ่ง ทีมยุโรปที่ได้เข้ารอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก
ต่อไปนี้คือข้อมูลจากวิกิพีเดีย
มันจะแยกเป็นกลุ่มเนาะที่ เข้าแน่นอนแล้วก็มีเยอรมันนะครับเยอรมัน ส่วนสโลวาเกีย ไอร์แลนด์เหนือนะครับก็จะเป็น ไปเพย์ออฟนะครับสโลวาเกียไปเพย์ออฟ ของยุโรปนี่คือค่อนข้าง เรียกว่าค่อนข้างเข้มข้นเนาะเพราะว่า ทีมที่ มาตรฐานนะครับมาตรฐานนักเตะ หรือว่าทีมชาติ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันก็เลยต้อง อยู่ที่ว่าอยู่สายไหนเนาะ บางทีม เก่งเจอเก่งนะครับก็ต้อง อยู่ที่ดวงด้วยนะครับมันมีหลาย เดี๋ยวมาสรุปดีกว่า สรุป สรุปทีมชาติที่ไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ล่าสุด อ่าตอนนี้ได้ สามสิบ ทีมแล้วนะครับ อันนี้จาก เว็บของสนุก ดอท คอม เนาะอ่ะมาดูว่ามีทีมไหนบ้างนะครับ อันนี้คือทั่วโลกเนาะ อ่าปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าปีหน้านะครับ ก็เป็นเจ้าภาพอเมริกา แคนาดา เม็กซิโก สามชาติเลยเนาะก็คือได้เข้ารอบโดยอัตโนมัติ อ่าเป็นเจ้าภาพ สามประเทศนะครับ ส่วน ครั้งนี้นะครับ ครั้งที่แล้วมัน สามสิบสอง ทีม ครั้งนี้ก็ สี่สิบแปด นะครับฟีฟ่าเพิ่มมาเป็น สี่สิบแปด ทีม นะครับ มีอะไรครับ
มาหรอ
น้ำร้อนเอาเอาเออกด
ต้มยัง
ต้มแล้วครับ มันร้อนอยู่นะ กดเอาเลยครับ
เอาให้ชิมหน่อย ที่ว่าของมันมาสอนมันรู้ว่าไม่ต้องมันอยู่ ถูกโลกล่ม
มาดูทีม สามสิบสอง สามสิบ ทีมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สิบแปดอ่าสิบแปด ทีมที่มาลุ้นกันต่อเนาะ ในส่วนของ สามสิบ ทีมนะครับ ตอนนี้ อ่ะมาดูว่ามีทีมไหนบ้างอ่า ก็จะเป็นแบ่งเป็นโซนเนาะอ่าเป็นโซนนะครับ สามสิบ ชาติที่ผ่านเข้ารอบ สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับ อ่าเอาตั้งแต่เจ้าภาพก่อนนะครับ เจ้าภาพก็จะเป็นโซนคอนคาเคฟนะครับ อเมริกาอ่าส่วนอเมริกากลางเนาะ ก็จะมีเม็กซิโก สหรัฐอเมริกานะครับ แคนาดา อันนี้คือ สาม ทีมเจ้าภาพนะครับ ก็คือเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนโซนอเมริกาใต้นะครับ ก็ เขาเรียกว่ามาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับ เป็น มีประเทศน้อยนะครับ แต่ได้โควต้าเยอะเนาะ เพราะว่าเขาก็ดูมาตรฐานดูค่าสัมประสิทธิ์ ค่าสัมประสิทธิ์ก็คือในเรื่องของ FIFA Ranking นะครับ อันดับโลกเนาะ แล้วก็ นักเตะนะครับ ที่ไปค้าแข้งหลายๆอย่างเป็นปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ โซนอเมริกาใต้นะครับ ตอนนี้ก็มีอาร์เจนตินา บราซิล โคลัมเบีย เอลซัลวาดอร์ ปารากวัย อุรุกวัย อันนี้ก็เป็น ทีมที่เคยได้แชมป์โลกนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ อาร์เจนตินาก็ได้ สองสมัย สองสมัยหรือสามสมัยไม่แน่ใจ อ่า ล่าสุด อาร์เจนตินา บราซิลนี่ก็เคยได้แชมป์โลก อ่า ปารากวัย อุรุกวัย เนี่ย เป็นทีมที่ได้แชมป์โลกมาทั้งหมดเลยเนาะ ส่วน โซนนี้ถ้าไทยไปอยู่ก็มีโอกาสได้ไปบอลโลกนะครับ อ่าโซนโอชิเนียนะครับ ก็คือนิวซีแลนด์อ่านิวซีแลนด์ได้โควต้านี้ไปเนาะ แต่ก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะผมถ้าเคยดูข้อมูลเนาะเป็น ออสเตรียออสเตรเลียนะครับเคยอยู่โซนนี้นะครับอ่า ก็ไม่รู้เขาแบ่งยังไงนะครับออสเตรเลียตอนนี้มาอยู่ทวีปเอเชียนะครับก็มา โควต้าเอเชียนะออสเตรเลียเออ แต่ก่อนน่าจะอยู่โซนนี้นะครับโอชิเนียเนาะก็เป็นนิวซีแลนด์นะครับที่ได้ไปรอบสุดท้ายนะครับส่วน เอเชียมีกี่ทีมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ามีแปดทีมแล้วก็ได้แปด แปดครึ่ง ตอนนี้ก็เป็นทีมอิรักกับ ยู เอ อี นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ เพย์ออฟกันนะครับเพื่อไป อ่าถ้าใครชนะนะครับ คะแนนดีกว่าหรือว่าลูกได้เสียอะไรดีกว่าก็จะไปเพย์ออฟอีกกับโซนหนึ่งเนาะ ตอนนี้เป็น อ่าโซน เอเชียของเราก็ได้แปดทีมครึ่งนะครับแปดทีมครึ่ง อันนี้ได้แปดทีมแล้วก็อีกครึ่งทีมอ่าก็ไป เพย์ออฟกับโซนอื่นนะมาดูว่าเป็นโซนไหนนะครับ เอเชียนะครับประกอบด้วยญี่ปุ่นอิหร่านเกาหลีใต้ อุซเบกิสถานอ่านี่เป็นครั้งแรกนะครับในการเป็นเข้าสู่บอลโลกรอบสุดท้ายเนาะอุซเบกิสถานนะครับแล้วก็จอร์แดนอ่าจอร์แดนก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ออสเตรีย ออสเตรเลียนะครับกาตาร์ซาอุดิอาระเบียก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับของเอเชียเนาะอ่า ซึ่งไทยแข่งกับทีม ทั้งแปดทีมนี่ก็อ่าค่อนข้างห่างนะครับในเรื่องของมาตรฐานแล้วก็ FIFA Ranking นะครับอ่า อย่างญี่ปุ่นก็แพ้ ห้าศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับอ่าเกาหลีใต้อิหร่าน ก็มาดู รอบนี้นะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ารอ ลุ้นก่อนเอา ตัวแทน ไป เอ เอฟ ซี ให้มันได้ก่อนเนาะอ่าอันนี้ก็เชียร์นะครับยังไงก็เชียร์อยู่แล้วนะครับทีมชาติไทย มาดูโซนแอฟริกาแอฟริกามีกี่ทีมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่าแอฟริกาก็เป็นทวีปใหญ่เหมือนกันนะครับมาตรฐานก็ดีขึ้นเนาะในเรื่องของ FIFA Ranking อันดับโลกต่างๆนะครับ โซนแอฟริกานะครับประกอบด้วยโมร็อกโก ตูนิเซีย อียิปต์ แอลจีเรีย กานา เคปเวิร์ดอ่าเคปเวิร์ดนี่น่าจะเป็นหมู่เกาะเนาะอ่าเข้ารอบครั้งแรกแต่เขามี <coughs> นักเตะที่ไปเตะที่ลีกดังๆในยุโรปนะครับอ่าหลายคนอ่าหลายคนเลยนะครับอันนี้คือมาตรฐานค่อนข้างสูงนะถึงได้เข้าไม่ใช่ว่าไก่กา อ่าเขา ถึงบอกว่าเป็นการส่งออกอ่าสินค้าเขาคือนักเตะนะครับอย่างนี้แคปเวิร์ดเนาะถ้า ถ้าดูฟังจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับอ่าก็เป็นหมู่เกาะอ่าเดี๋ยวไปดูข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นประเทศเล็กๆนะครับเป็นประเทศเล็กๆแต่สามารถ ไปถึงบอลโลกรอบสุดท้ายได้นะครับเขาก็ต้องมีอะไรดีๆเนาะอ่านี้ไทยก็ เป็นกรณีศึกษานะครับ อ่า แอฟริกาใต้นะครับอันนี้ก็เคยเป็นเจ้าภาพนะครับไปบอลโลกเนาะ ไอวอรี่โคสต์อ่าไอวอรี่โคสต์นี่ก็นักเตะสตาร์ดังๆนะครับจากพรีเมียร์ลีกหลายคนเนาะอ่านี้ติดตามอยู่นะครับ แล้วก็เซเนกัลอ่าเซเนกัลนี่ก็ไม่ใช่ไก่กาเช่นเดียวกันนะครับนักเตะมาตรฐานสูงนะครับอ่าไปค้าแข้งทั้ง ทวีปยุโรปนะครับในเขาเรียกว่าเป็นถือว่าเป็น สินค้าส่งออกของแอฟริกาเลยนะครับนักเตะเนาะมีคุณภาพนะครับ ก็เก้าทีม ส่วนยุโรปนะครับโซนยุโรปตอนนี้ที่เข้ารอบ ที่สรุปแล้วนะครับว่าเข้ารอบนะครับก็มีอังกฤษฝรั่งเศสโครเอเชียนะครับ ก็ยังเหลืออีกสิบแปดทีมอ่าตอนนี้สามสิบทีมแล้วนะครับก็จะมา ติดตามในส่วนของโซนยุโรปนะครับโซนยุโรปนี่ก็ค่อนข้างอย่างที่บอกไปว่าแข่งขันสูงมากนะครับการแข่งขันในเรื่องของ ฟุตบอลเนาะอ่าตอนนี้ทีมดังๆในหลายทีมนะครับสตาร์ดัง ทั้ง สโมสรต่างๆนะครับที่เขาไปค้าแข่งนะครับก็มีตกรอบเนาะ อ่าเป็นเรื่องธรรมดาของลูกหนังนะครับสีสันของลูกหนังนะครับอันนี้ก็มา อัปเดตนะครับอัปเดตให้ฟังในส่วนของ บอลโลกนะครับคัดเลือกบอลโลก ปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะมี แข่งขันปีหน้านะครับปีหน้าโดยเจ้าภาพคือเม็กซิโกแคนาดาแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนาะอ่าก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง อ่า ส่วน ทีมชาติไทยของเรานะครับวันที่สิบแปดนี้นะครับชุดใหญ่นะครับ ไปเยือนศรีลังกาอันนี้ก็เป็นการคัดเลือก อ่าตัวแทน เอ เอฟ ซี หรือว่า เอเชียนคัพนะครับเอเชียคัพที่จะไปเตะที่ ซาอุดิอาระเบียนะครับอ่าก็ติดตามเนาะฝากติดตาม ยังไงก็เชียร์อยู่แล้วครับบอลไทยในสายเลือดอยู่แล้วนะครับในสายเลือดอยู่แล้วนะครับเราต้อง เชียร์บอลไทยนะครับทำยังไงให้ บอลกีฬานะครับมันต้องเริ่มจากเยาวชนเนาะชุดเยาวชนตอนนี้ทางหมอนทองวิทยานะครับก็มาปลุกกระแส ทำให้สนามแตกเนาะในฟุตบอลเจ็ดคน ฟุตบอลเจ็ดสี กีฬานักเรียนนะครับ เจ็ดคน ตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่ก็อยากให้ สนับสนุนกันเนาะทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะหมอนทองวิทยาก็อยากให้หลายๆ โรงเรียนทั้งผู้ปกครอง ผู้บริหารอะไรต่างๆนะที่ทุกภาคส่วนนะครับสนับสนุนให้ วงการกีฬาของเรานะครับมีคุณภาพที่จะไปแข่งขันได้ในระดับโลกต่อไปเนาะไม่ใช่ฟุตบอลอย่างเดียวนะครับหลายๆชนิดกีฬาที่เราอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันนะครับ เทนนิสอ่าเทนนิสนี่ก็ห่างหายไปตั้งแต่พาราดอนเนาะอ่าตอนนั้นก็พาราดอนฟีเวอร์ อยู่เคยอยู่อันดับสามของโลกนะครับพาราดอนศรีชาพันธ์อ่าหรือว่ากอล์ฟตอนนี้กอล์ฟหญิงอ่าถ้าเป็นกอล์ฟชายก็สมัยไทเกอร์วูดนะครับที่เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันเนาะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ กอล์ฟหญิงนะครับอาชีพเราก็ไม่ใช่ไก่กาเหมือนกันนะครับโปรจีนอ่าน้องจีนก็ยังเป็น มืออันดับหนึ่งของโลกนะครับถ้าใครไม่ได้ติดตามเนาะอ่านี่ติดตามทุกกีฬานะครับ ที่เป็นสากลนะครับก็ อยากสนับสนุนอ่าให้ ผู้ปกครองสนับสนุนเนาะพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนให้ เล่นกีฬานะครับห่างไกลยาเสพติดห่างไกลจากเกมอ่าเกม ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ก็ให้เล่นโดยเขาเรียกว่ามี เวลาอ่าไม่ใช่ว่าเล่นตลอดเวลานะครับอืมเวลาเรียนเวลา จะสอบอะไรก็ต้อง ห่างหายเนาะก็ว่างเว้นหน่อยนะครับอ่า คือให้เป็นสันทนาการอ่าเพื่อผ่อนคลายไม่ทำให้เครียดนะครับอ่าไม่ใช่ว่าเล่นแล้ว หมกมุ่นอยู่นะครับก็ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเหลืออีกสิบแปดทีมนะครับเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับช่วงนี้ก็เป็น พัก ลีกต่างๆในช่วง FIFA Day เนาะ FIFA Day ก็มีการเตะคัดเลือกบอลโลกบอลเอเชียอะไรต่างๆนะครับอุ่นเครื่อง นักกีฬาก็ กลับไปรับใช้ชาตินะครับในการเป็นตัวแทนอ่า อันนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่า อีกสิบแปดทีมอ่าตอนนี้ได้สามสิบทีมแล้วจากสี่สิบแปดทีม ที่จะมา ที่จะไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่อเมริกานะครับ สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก แล้วก็ แคนาดาเป็นเจ้าภาพนะครับก็ฝากติดตามทางช่องนี้นะครับ นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ